คุณผู้ชมคะแม้จะเป็นเหตุผลที่จะให้เดินหน้าปฏิรูปพรรคการเมืองได้แต่นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาระบุว่าจะยังไม่พิจารณายกเลิกคำสั่งของคสช.ฉบับที่ ห้าสิบเจ็ดทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ระบุว่าไม่ให้พรรคการเมืองดำเนินกิจกรรมใดๆที่จะนำไปสู่การปฏิรูปตามที่สปท.ได้ให้ความหมายไว้โดยทางนายกรัฐมนตรีระบุเหตุผลสำคัญก็คือเรื่องของเวลาค่ะ
ในรายงานของคณะสปทค่ะเรียกร้องให้หลังผ่านประชามตินี่อยากให้คสช.ปลดล็อกพรรคการเมืองให้พรรคการเมืองทำกิจกรรมได้ค่ะ
อ๋อ
ตรงนี้ท่านนายก
เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ก็คือแสดงว่าท่านนายกจะรับไว้พิจารณาใช่ไหมคะ
จะรับหมดไงผมบอกรับไปทุกเรื่องแต่จะทำเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวผมตัดสินใจอยู่
แล้วถ้าสมมติว่าหลังวันที่เจ็ดสิงหาเป็นไปได้ไหมคะที่จะ
ก็ถ้าความประพฤติดีก็ไม่รู้ดิดูก่อน มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างอ่ะมีอะไรที่เขาเปลี่ยนแปลงกันบ้างไหม ที่ดีเขาก็เยอะนะไอ้ที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงก็ไม่เปลี่ยนแปลงเหมือนเดิม ก็เท่านั้นนะ อย่าให้ผมแก้คนเดียวดิแก้ตัวเองด้วย
นี่ค่ะในส่วนของการปิดพีทีวีสามสิบวันชั่วคราวอะค่ะคสทชอะค่ะ
ใครปิดอ่ะใครปิด นะแล้วมาถามอะไรผมล่ะคสช.เขาเป็นใคร
จะจะยิ่งทำให้เหตุการณ์มันยิ่งดูดุดัน
ก็
รวมกับนักศึกษาเจ็ดคนด้วยค่ะ
ก็เรื่องของเขาเขาปิดเขาถูกเขาก็มีกฎหมายของเขาในการดำเนินการถ้าบุญวายก็เป็นหน้าที่คสช.จบ
ห่วงสถานการณ์จะบานปลายเป็นน้ำผึ้งหยดเดียวไหมคะแบบนี้
ก็กล้าออกมาก็ออกมาสิ
ในส่วนของนักศึกษาเจ็ดคนนี้ทางคสช.จะมีการผ่อนปรนไหมคะ
ผ่อนปลนเรื่องอะไรอ่ะ
ผ่อนปรนถ้าอาจจะให้เซ็น เอ็ม โอ ยู หรืออะไรเพิ่มเติมด้วย
ไม่มีเซ็นเซ็นเนี่ยเซ็นมากี่รอบแล้วคุยกันกี่ครั้งแล้วสัญญากี่ครั้งแล้วก็ไม่จบไม่เลิกไม่สัญญาสักอย่างแล้วไม่ยอมออกจากคุกอ่ะ
แต่ดู
ประกันก็ไม่ออกอ่ะแล้วคุณจะให้ผมทำอะไรเขาอีกเชิญจะต้องอุ้มมาหรือไง
ถ้าฟังจากถ้อยแถลงจะเห็นว่าเหตุผลที่พลเอกประยุทธ์อ้างที่จะพิจารณาปลดล็อกทางการเมืองในเวลาที่เหมาะสมก็คือ หนึ่ง สถานการณ์การเมืองหรือหมายถึงการเคลื่อนไหวของกลุ่มต่างๆโดยเฉพาะที่พลเอกประยุทธ์ย้ำว่าทุกวันนี้บังคับใช้กฎหมายที่มีอยู่ให้มากที่สุดแล้วแต่ยังมีการต่อต้านกฎหมายเกิดขึ้นและใช้วิธีการนอกระบบกันอีก สอง ก็คือการเคารพกฎหมายและยอมรับในกระบวนการยุติธรรม หนึ่งในข้อเสนอของสปท.ผ่านคณะกรรมาธิการขับเคลื่อนการปฏิรูปด้านการเมืองก็คือการเสนอให้ยกเลิกประกาศคสช.ฉบับที่ ห้าสิบเจ็ดทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เรื่องห้ามพรรคการเมืองและกลุ่มการเมืองดำเนินกิจกรรมทางการเมือง และยังมีข้อเสนออีกสามข้อหลักๆด้วยกันนะคะก็คือ หนึ่ง พรรคการเมืองปรับโครงสร้างการบริหารพรรคโดยให้สมาชิกคัดเลือกบุคคลในการลงสมัครรับเลือกตั้งในระบบเขตกันเองสอง ห้ามยุบพรรคการเมืองเว้นแต่จะต้องข้อหาล้มล้างระบอบประชาธิปไตยและทำลายความมั่นคงของชาติเท่านั้นและสาม ทำให้พรรคการเมืองไม่ถูกครอบงำจากนายทุนโดยให้ประชาชนเป็นเจ้าของพรรคการเมืองผ่านการสนับสนุนเงินทุนด้วยการบริจาคโดยพรรคการเมืองต้องสร้างแรงจูงใจให้ประชาชนอยากบริจาค